วันนี้นะคะลูกขออนุญาตอัญเชิญองค์พระแม่กาลีนะคะหรืออีกหนึ่งปางหนึ่งของพระแม่อุมานะคะทรงมาเป็นผู้ ให้พรแล้วกันนะคะว่าสิ่งใดจะเกิดขึ้นกับเราบ้างมีอะไรที่เราต้องแก้ไขหรือเกิดอะไรขึ้นบ้างเรามาดูกันนะคะตั้งจิต อธิษฐานดีๆมองไปที่พระพักตร์แม่นะคะพนมมือและบอกว่าเหตุการณ์ใดที่จะเกิดขึ้นกับลูกและลูกต้องป้องกัน อะไรหรือแก้ไขตรงไหนหรือไม่เจ้าคะตั้งจิตดีๆและเลือกมาหนึ่งใบ นะคะใบที่1ใบที่2และใบที่3นะคะคุณลูกสำหรับคนที่เลือกใบที่1นะคะสิ่งที่หนูควรระวังมากๆเลยคืออารมณ์และคำพูดไพ่ใบนี้เตือนเรื่องอารมณ์และคำพูดบางครั้งหนูเป็นคนปากไวพูดไว ด้วยที่เราตรงมั่นใจฉันถูกฉันใช่แต่บางครั้ง คำพูดของเราพูดออกไปอาจจะแรงเกินไป ไพ่ใบนี้บ่งบอกถึงให้ระวังมีปัญหากับคนใกล้ตัวหรือบุคคลรอบข้างเพราะคำพูดหรือการใจร้อนของเราช่วงนี้นะคะปิดวาจาเลยค่ะลูกอันไหนขึ้นตาช่างได้ขึ้นค่ะช่างมันช่างมันงดมีปากเสียงงดทะเลาะวิวาทนะคะเมื่อไรที่มีการทะเลาะวิวาทมีปากเสียงคนที่เสียเปรียบคือตัวเรา ให้ระวังเยอะๆช่วงนี้เรื่องอารมณ์ของหนูช่วงนี้หนูเป็นไบโพล่ามาก เช้าอารมณ์ดีเย็นจะเป็นบ้านะคะให้ลดอารมณ์ตัวเอง ให้ตามสติตัวเองให้ทันไม่อย่างนั้นน่ะคำพูดหรืออารมณ์ของหนูจะทำให้ครอบครัวพังจะทำให้งานเสียจะทำให้เงินหด ทุกอย่างจะเสียเพราะอารมณ์และคำพูดให้ระวัง สิ่งที่เสริมนะคะสิ่งที่เสริมตอนนี้คือไปเติมน้ำมันตะเกียง ถ้าใครมีโอกาสที่ถ้าสมมติเราอยู่ใกล้กับ เขาเรียกอะไรนะศาลหลักเมืองไม่ว่าหนูจะอยู่จังหวัดใด ไปไหว้ศาลหลักเมือง ไปขอ ต่อศาลหลักเมืองเจ้าที่ดั้งเจ้าที่เดิม เทวดาอารักษ์ผู้ดูแลศาลหลักเมืองและทั่วทุกจังหวัด นะคะไปขอพึ่งบุญบารมีขอพรต่อท่านแล้วไปเติมน้ำมันตะเกียงที่นั่นจะดีมาก เวลาเราเติมน้ำมันตะเกียงเราพูดเลยบอกชื่อนามสกุลวันเดือนปีเกิด ขอให้ชีวิตลูกหลังจากนี้ไหลลื่น ขอให้ความรักราบรื่น การงานราบรื่น ดังสายน้ำมันที่ลูกถวายไป เพราะน้ำมันมันคือการหล่อลื่น ไปแบบอย่างเงี้ยมันอะไรก็ตามมันจะไม่สะดุดนะคะมาเลยการให้เป็นการเติมน้ำมัน และอีกข้อหนึ่งคือแสงสว่าง เวลาที่เรามีปัญหาอะไรก็ตาม เราจะเจอแสงสว่าง เราจะเจอคนที่มาชี้นำนำทาง จะไม่มืดมน เวลาเรารู้สึกว่าเราหาทางไม่ออก หา เหมือนอย่างสมมติตอนเนี้ยใครก็ตามที่มาดูที่รู้สึกว่าหาทางออกให้ชีวิตไม่ได้เลยนู่นนี่นั่น ลองไปเติมน้ำมันตะเกียงดู และทุกอย่างมันอาจจะมีหนทางแก้ไขหรือแสงสว่างให้ตัวหนูนะคะ แต่ไพ่ใบนี้เตือนเรื่องอารมณ์ เพราะว่าด้วยการะหน้าที่ของหนูมันหนักเหลือเกินลูก มันเลยทำให้หนูหยุดคิดไม่ได้ หยุดทำไม่ได้ แต่ข้อหนึ่ง อารมณ์ลูกคำพูดสำคัญมาก สำคัญที่สุดนะลูกสำหรับใบที่หนึ่งค่ะสำหรับใบที่สองนะคะ สิ่งที่จะเกิดขึ้นกับหนู หนูมีเกณฑ์เดินทางไกล เจอคนถูกใจ ได้เดินทางไปต่างประเทศต่างแดน หรือคนต่างแดนเดินทางมาหา มีเกณฑ์จะเจอคนรัก ที่เป็นต่างชาติต่างภาษา ทำงานเกี่ยวกับ ต่างชาติต่างภาษาจะดี หรือทำงานเกี่ยวกับนำเข้าส่งออก หรือในโลกออนไลน์นะคะ หลังจากนี้ ทางโซนเนี้ย happy หมดเลย จะดีขึ้นดีขึ้นดีขึ้นหมดเลย แต่ว่าอย่าชะล่าใจนะลูกอย่าชะล่าใจ นะคะ หนูหลังจากเนี้ยมันไปในทิศทางที่ดีขึ้นมากๆ หรือการ ใครที่คิดจะไปทำงานเมืองนอกเรียนต่อเมืองนอกทำเลยลูก ประสบความสำเร็จแน่นอนได้ไปแน่นอนนะคะสำหรับใครมีเกณฑ์ที่แบบอยากไปทำงานแล้วรอสอบหรือรออะไรก็ตามเกมเฮได้ไปแน่นอนนะคะ แต่ว่าการไปครั้งนี้ก็ต้องขอพรต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ ต่อพ่อแม่นิดนึงนะคะ แล้วเดี๋ยวทุกอย่างจะราบรื่นแน่นอน ใครจะทำธุรกิจเกี่ยวกับ นำเข้าส่งออกหรือดีลกับต่างชาติจะดีมากนะคะ หรืออะไรที่เอาของต่างชาติเข้ามาขายก็จะเลิศค่ะลูกนะคะไพ่ใบนี้เป็นไพ่บ่งบอกถึงการเป็นอิสระทางความรู้สึก อิสระทางด้านการเงินนะคะ หลักๆเลยจะเรื่องการเงินกับเรื่องการงานนะคะ แต่เรื่องความรักจะเป็นลักษณะของคู่ต่างชาตินะคะ คู่ต่างชาติ คู่แดนไกล นะคะ จะประสบความสำเร็จ จะมีคนมาติดต่อสื่อสาร ถ้าถามว่าจะเจอทางไหนแม่มองว่าทางโลกออนไลน์สำหรับหนูถ้าต้องเสริมนะลูก ถ้าต้องเสริม แม่มองว่าเกี่ยวกับการทำทานที่เป็นชิ้นเป็นอัน แม่เป็นชิ้นเป็นอันคืออะไร อาจจะเป็นเหมือนลักษณะซื้อข้าวสารไปเลย ที่มันขายถุงละ5โลหรือ2โลเงี้ยค่ะ บริจาคเลยลูก บริจาคที่20โล30โลบริจาคเลย เกี่ยวกับการทำทาน แต่ต้องเป็นชิ้นเป็นอัน ไม่ใช่ทำทานแบบโอนเงินอย่างเงี้ยไม่เอา ไปแจกขนมแจกของกินถวายข้าวสารอะไรอย่างเงี้ยค่ะที่เป็นชิ้นเป็นอันและจะปัง จะเสริมหนูด้านนี้ในเมื่อช่วงนี้หนูปังอยู่แล้วนะลูก สิ่งที่ขาดไม่ได้คือสัจจะวาจานะคะหนูทบทวนนิดนึงหนูไปติดสัจจะวาจาแรงบนบานอะไรอยู่หรือเปล่าและยังไม่ได้แก้ยังไม่ได้ทำคิดดีๆแล้วไปแก้ไขไปทำนะลูกเพราะว่าดวงหนูกำลังขึ้นและถ้าหนูติดข้อนี้มันก็จะขึ้นไม่สุดพอจะขึ้นก็โดนดึงลงพอจะขึ้นก็โดนดึงลงนะคะไปแก้ไขเรื่องสัจจะวาจานิดนึงแรงบนบาสารกล่าวนิดนึงไปคิดให้ดีๆ และเมื่อจำไม่ได้หรืออะไรก็ตามแม่แนะนำให้เปิดดวงดูดวงดูว่าเฮ้ยเราติดตรงไหนเราต้องแก้อะไรยังไงนะคะในเมื่อเรารู้เฮ้ยเราจะพุ่งอ่ะ ก็พุ่งให้สุดอย่าพุ่งแล้วติดในสิ่งที่เรากระทำไว้พูดไว้นะคะสำหรับใบที่2ค่ะ สำหรับใบที่3นะคะ กดไม่หยุดเลยค่ะกดไม่หยุด หนูมีเกณฑ์ได้รับโชคใหญ่ มาก บ้านรถที่ดินมรดก เกียมเฮค่ะ ถ้าหนูได้ไพ่ใบนี้แม่ต้องยอมค่ะ ว่าใบที่2ดีแล้วใบที่3ดีกว่าเดิมค่ะ แต่เป็นดาบสองคม ทุกอย่าง ได้เยอะก็คือเสียเยอะ เช่นกัน เรื่องพวกนี้ต้องดูที่ฐานดวงอีกทีหนึ่งนะลูกถ้าหนูจะรู้ว่าหนูจะเสียหนูจะได้แม่แนะนำว่ามาเปิดดวง แต่ถ้าหนูคิดว่าเฮ้ยช่วงนี้หนูดวงขึ้นหนูก็เตรียมรับเงินก้อนใหญ่รับอะไรที่เป็นกอบเป็นกำแต่ถ้าหนูคิดว่าช่วงนี้ดวงหนูแย่แม่เลยมองว่า ทำบุญอัดเข้าไปเลยทำบุญทำบุญทำบุญอัดเข้าไปเลย นะคะแต่ไพ่ใบนี้ มันเป็นสิ่งที่ดีแต่เป็นดาบสองคมหรือเรียกอย่างว่าทุกขลาภไพ่ใบนี้คือทุกขลาภ นะคะได้นะแต่หนูก็ต้องยอมแลกอะไรบางอย่าง เข้าใจนะแต่ถ้าจะแน่ชัดอย่างที่แม่บอกว่าจะดีหรือร้ายการดูดวงแบบนี้มันคือไกด์ไลน์โดยรวม มันเฉพาะเจาะจงไม่ได้ถ้าเฉพาะเจาะจงหนูต้องเอาวันเดือนปีเกิดมาดู อันนี้มันคือ guideline ของชีวิตว่าเฮ้ยมันจะดีขึ้นนะแต่มันคือทุกขลาภแต่ถือว่ามันยังไปในทิศทางที่ดีนะคะถ้าสิ่งที่หนูต้องเสริมคือต้องทำอะไรที่มันใหญ่ๆไปร่วม ที่เขาแบบว่าวัดไหนเริ่มบูรณะ ปฏิสังขรณ์อะไรก็ตามโบสถ์เจดีย์สร้างพระ สร้างพื้นสร้างบันไดสร้างอะไรที่มันเป็นลักษณะของการมั่นคงและอยู่ทนแต่ว่าอยากให้ทำเกี่ยวกับในวัดพุทธศาสนาอันนี้ต้องทำเรื่อยๆทำเรื่อยๆมีโอกาสเข้าวัดไปหยอดตู้ทุกเดือนทุกอาทิตย์ยิ่งดีในเมื่อเรารู้อยู่แล้วว่าเราอ่ะจะได้ลาภก้อนใหญ่แน่นอนแต่คำว่าทุกขลาภนะคะเราได้แล้วเสียไปไม่เอา เราทำยังไงเพื่อให้มันได้แล้วคงอยู่ นะคะหนูก็ต้องทำบุญ เนี่ยอย่างที่แม่บอกเนี่ยไป เกี่ยวกับที่เขาสมมติพระวัดกำลัง สร้างพื้นเทปูนสร้างโบสถ์สร้างวิหารสร้างอะไรไปร่วมบุญกับเขาเลยลูก บุญไม่ได้ขึ้นอยู่จำนวนบุญขึ้นอยู่กับเราแต่สิ่งสำคัญที่สุดในการทำบุญถ้าทำแล้วเบียดเบียนตัวเองห้ามทำนั่นคือบาปค่ะแม่ก็ฝากไว้ด้วยสำหรับใบที่3ค่ะยินดีด้วยค่ะลูก